สวัสดีจูกะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ Hallo Freunde មកទៀតហើយ នេះមកទៀតហើយ ថ្ងៃនេះ <laughs> ហើយ មកទៀតហើយនេះ លកេ លកេ តាសន្ទូតមកទៀតហើយเด้อ นี่ แน่ นี่วันนี้มีหมูนะคะ วันนี้เราจะผัดหมู เมนูของเราจะผัดหมูใส่มาม่า แล้วก็ใส่ผักคะน้านะคะ ที่สวนไปเก็บมาเมื่อกี้ หมู 200 กรัมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนชา พริกไทยนะคะ ตามใจชอบ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ จะเอาไปผสมกับเนื้อหมูของเราจะหมักไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เราไปทำการหั่นเนื้อหมูก่อนนะคะพี่ๆ លេខនេះសេកវែងមកព្រាម ដល់មិនត្រូវធ្វើមុខសញ្ញេ ដល់ត្រូវទេហងហងហងត្រូវខ្លះណា យើយ អុយចុះ ចៅសុំស្តាងទិញនំក៏មិនដែលមាន កូនសុំស្តាងទិញនំអាខ្លះណា អាខ្លះណា អើយ អុយចុះ <laughs> តែគយមាន គយខ្លួនឯងក៏គយប៉ះមកហើយ ចាប្រសពការណ៍នៅស្រុកក៏គាត់ចុះហើយ ស្តាងទិញលេខមាន អាស្តាងនងកូននងសុំ 10 20 ទៅទិញណែ មកមក <laughs> បានថាណាទៅដនេះថាខ្លួនឯង ខ្លួនឯង <laughs> ត្រៀមសពเด้อ ត្រៀមសពចូលដេកទៅពីក្បាលងើយណា តែទេវតារត់តបានផ្សេងអស់ណា
ត្រៀមសព ត្រៀមសព
20-30 นาทีในตู้เย็นนะคะ เนื้อหมูประมาณนี้นะจ๊ะ พี่ๆเพื่อนๆ หั่นประมาณนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราจะไปทำการหักหมูก่อน หมักหมูก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ น้ำตาลจ้า หมักหมู ซีอิ๊วขาวจ้า แล้วก็ซอสหอยนางรมจ้ะ พี่ๆเพื่อนๆ ซอสหอยนางรมนะจ๊ะ ขูด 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 ซอสหอยนางรมนะ ทีนี้ก็พริกไทยนะคะ Gleich Gewürz im Kühlschrank 30 Minuten นะ Manche nur 20, egal นะ Wenn ihr Zeit habt. 20 นาทีไว้ในตู้เย็นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ของเรานะคะเก็บมาจากสวนนะคะผักคะน้า ส่วนผสมของเรานางเอกของเราก็มีนี่เลยจ้าไข่สามใบนะคะไข่นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนชา ซอส หอยนางรม1ช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมจะเอาไปสับนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็นี่เลยจ้า คุณมาม่าค่ะคุณมาม่า3ซองนะคะ แล้วก็นางเอกของเราเพิ่มความสวยงามนะคะเราจะไปทำการ ผักของเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆกระเทียมก็สับเสร็จแล้วนะคะและทีนี้เราจะไปทำการต้มคุณมาม่านะคะต้มคุณมาม่าอย่านานนะคะแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ คุณมาม่านี่นะคะ คุณมาม่า3ซองแล้วก็หักเข้าครึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องหักก็ได้แต่นี่หักครึ่งหนึ่งนะคะ หักเข้าครึ่งหนึ่งนะคะ ต้มไปประมาณอันนี้ ได้1 นาทีนะคะเอาขึ้นได้เลยปิดแก๊สได้เลยจ้า ปิดแก๊สได้เลยจ้า ทีนี้เราจะเอาเนี่ยตักเขาขึ้นมานะคะพี่ๆเพื่อนๆเราก็มาแกะเอาซองน้ำมันนี่นะคะมาคลุกกับมาม่านะคะเพื่อมาม่าของเราจะได้ไม่แห้งนะคะคลุกไว้ก่อนนะคะ เอากระเทียมลงไปเลยจ้า กระเทียมสับของเรานะคะหอมฟุ้งกระจุงกระจาย ของเราก็เหลืองแบบนี้ได้ที่หอมมากมายนะจ๊ะเราก็ใส่หมูลงไปจ้า ใส่หมูที่หมักไว้นะคะพี่ๆเพื่อนๆเมื่อหมูเราสุกได้ที่แบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ใส่คะน้าลงไปเลยนะคะ ใส่คะน้ากับแครอทลงไปนะคะสวยงามจ้า นางเอกนี่ไว้ทีหลังนะคะเราก็คนได้นะคะไข่นะคะ ตอกไข่ใส่ นะคะ แล้วทีนี้เราก็เอานางเอกของเราลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆนางเอกนะคะ นางเอกของเราที่คลุกกับน้ำมันไว้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่โอ้ซีอิ๊วดำหวานค่ะไม่ใช่ซอสหอยนางรมนะคะซีอิ๊วดำหวานลืมค่ะเอ้ยวิ่งอ่ะ แล้วเราก็มาแกะซองมาม่านี่นะคะ เครื่องปรุงที่อยู่ในซองนี่นะคะเราใส่แค่ซองเดียว ชิมเบิง นะคะ ชิมเบิ่งนะคะ เป็นตาแซ่บบ่นอ สำหรับเมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ผัดมาม่าหมูคะน้านะคะ เสร็จแล้วจ้าใครที่ชื่นชอบเมนูนี้ก็เอาไปทำทานได้นะคะ กับลูกหลานกับครอบครัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หน้าตานางจะออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามตามท้องร่องจ้า สวยงามสวยงามนะคะ นี่อันนี้น้องตะเนิมทะเลเอ้ยแจกอาสันชกชก ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Guten Appetit.